เครื่องบินกำลังออก แม่ ตุ๊ตุ๊
ขี่เฮลิคอปเตอร์เหรอ
ตัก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 
ไป
ตักตักตัก
อืมเป็นไงมิกขี่ดีไหม
ฮะ
บินสูงไหมเนี่ย
ดูมาก
เหรอสูงมากเลยเหรอ
อ๋อดูใบพัดดิ
อ๋อมันขับแบบนี้เหรอ
ใช่
ไหนขับให้ดูหน่อยโอ้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยหมุนแค่นี้เนี่ย เฮลิคอปเตอร์เด็กนะครับโอ้โห อ๋อ
โอ้โหใบพัดแรงจัง
แรงจังด้วยโอเค เอาเอาหมุนไปหมุนหมุน ตอนนี้กำลังขี่เฮลิคอปเตอร์เด็กนะครับ ตอนนี้พี่มิกำลังขี่เฮลิคอปเตอร์นะครับ อ่า
เดี๋ยวลงจอดก่อนวันนี้มันสูงเกิน
ลงจอดด้วยมีลงจอดด้วย
เออเออ
มันจะลงจอดได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะตกน้ำหรือเปล่าเนี่ยมันยิ่งอยู่ริมน้ำ <laughs> เฮลิคอปเตอร์ พี่มิกำลังจะบินขึ้นบินแล้ว
เออเออ
คนขับต้องหมุนแบบนี้นะครับ แล้วมือหนึ่งจะเลี้ยวไง
นี่ไง
อ๋ออย่างนั้นเหรอโอเค
ใช่
ได้เหรอ
ได้
โอเคโอเคโอ้บินไวเลยนะ จะขึ้นสูงเลยไง
ใช่วันนี้จะเอาให้มันท้องฟ้าเลย
อืม เหรอ
มันแรงไหมใบพัด
โอเคโอเค ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปได้ไหม ได้ป่ะ
ได้
ไหนอ่ะโอ้สูงเหมือนกัน ปึ๊บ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 โอ้ไปยังไวโอเค
พ่อหนูได้ชิงช้า
เออลงมาเลย ลงมายัง
แม่
<laughs> ลงไม่ได้เหรอ โอ้
พ่อหนูขับรถเด้อ
เอาขึ้นไปได้ลงมาไม่ได้
พ่อหนูขับ
นี่นี่เมื่อกี้ชิงช้าให้ดูนี่ รองเท้าใส่รองเท้า
ที่เราขึ้นนี้ได้นะ
อ๋อรถอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่แตน
รถอีแตน ขับรถอีแตนนะ ขับไปยังไงอ่ะ
เนี่ยไม่มีหนูขี่อันนี้ก่อนไงอ่ะ
ล้อหมุนไม่ได้แล้วอีแตนใช่ไหม
มันอันนี้ไงมันเป็นสปริงไม่ใช่
อืม โอ้ ล้อหมุนไม่ได้เลยอีแตนเนี่ย
พ่อเดี๋ยว หนู
มาปีนนี่ให้หน่อย
พ่อเดี๋ยวหนูมานะ
เราปีนเขานะครับขึ้นได้หรือเปล่าปีนเขาขึ้นได้หรือเปล่า พี่มิจะขึ้นได้หรือเปล่า มันขึ้นไม่ได้นะเนี่ยมันสูงนะเนี่ย โอ้ อ้อมไปดูทางนี้หน่อยขึ้นมาได้ไง
ได้
โอเคได้แล้วเอาลงสไลด์ลงมาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอา เอา โอ้เอาตัวนี้อะไรขึ้นขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟต่อรถไฟจะไปไหน
เดี๋ยว ฮะ
รถไฟจะไปไหน
ไปโคราชไม่ไม่หนูอยากนั่งอันนี้อ่ะ
อ้าวพี่มิวขึ้นให้พี่มิวขึ้นด้วย เอาให้พี่มิกขับพี่มิวนั่งหลังไง
ไม่
อ้าวพี่มิกลงมานั่งหลัง
ถ้าพ่อเป็นคนขับไม่ใช่เหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเล่นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้
เนี่ยขึ้นขึ้นหลังไปด้วยกันก่อนไปโคราช
โคราช
โอ้โอ้โอ้
รถไฟไปโคราชจากโคราชถึงราชบุรี
อ่ะรีบขึ้นรีบขึ้นมันจะได้ไปแล้วรถจะออกแล้ว
ไป
เออรถไฟเขาจะออกแล้ว
รถไฟ
ไปเลยคนขับขับดีๆนะไม่มีเสียงเลยรถไฟจะไปไหนเนี่ย
ราชบุรี
รถไฟจะไปไหนนะ
ไอ้ราชบุรี
ไปราชบุรี เอาข้างหลังก็โยกอย่างนี้เหรอ
ใช่ ป้าป้า
เหรอ
ป้า
เหรอ
ป้า ป้าป้าไปไง
เบรกไม่ได้รถไฟไม่มีเบรก
อยู่ก็เหยียบคันเร่งดิ
โอเค ลงรถไฟได้แล้ว
เดี๋ยวไปขึ้น
ไปไหนต่อ
ลงดีๆนะ
ต่อ ลงรถลงรถทัวร์ไปต่อรถไฟแล้วขึ้นไหนต่อ
พ่อรู้ไหมว่าหนูจะขึ้นอะ
อ๋อไปต่อรถไปต่อรถสามล้อเหรอ
พ่อพ่อ พ่อรู้ไหมว่าหนูขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปไหน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้องขี่รถคันนี้จะไปไหนต่อเนี่ย
พ่อ
มันหักแล้วคันนี้เขาพังมันไปไม่ได้แล้ว เออขึ้นได้ลงไม่ได้มันหักเห็นไหมตอมันอยู่นู่น ตอหม้อมันอยู่ โอเคคันมันพังแล้ว
พ่อรู้ไหมว่า
รถ
พ่อรู้ไหมว่าหนูขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปไหน
ไปไหน
ไปบ้านแจ็คแป๊บโฮ
โมโหไปไกลแท้ ไปเอาขึ้นไปได้ไหมน่ะ
เขาอยู่โคราช
มันมันสูงเกินขึ้นไม่ได้พี่ไม่ลงมาก่อนลูก
คือโคราชไปโคราช
โอเค มันไม่เหมาะกับรองเท้านี้ โอเคให้พี่มิเขาขับไปเถอะ
พี่แจ็คแป๊บโฮครับ ผมกำลังไปหา
โอ้โหตัวนี้อะไรที่ออกกำลังกายนะเนี่ย
มิวนี่
ออกกำลังกายได้ไหมเนี่ย
มิวดูไหมครับ
อืมคอปเตอร์ขึ้นอีกแล้วเฮลิคอปเตอร์บินอีกแล้ว
ไปขึ้นหลายๆที่
บินอีกแล้ว
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มันลื่น
อ้าวได้ไหม กระโดดขึ้นดิ เอาเอาขึ้น มันไม่เหมือนกระดานไม้นะมันต้องต่ำอ่าโยกได้ไหมทีนี้
มันลื่นเอออันนี้มันลื่น
โยกไม่ได้
นั่งดีๆนะนั่งดีๆนะ
ขยับไปข้างหลังอีกนิดนึง
ขยับไม่ได้มันลื่น ลื่นแต่กางเกงกางเกงลื่น
อืม
ไปะกลับกัน มาลงเร็ว